ไอเวรกรรมช่วงนี้ผมโดนแบบว่าเจออัปเดตบ่อยเหลือเกินนะผมสังเกตอีกอัปเดตหนึ่งของวันนี้แล้วไอเหี้ยกูขี้เกียจแล้วนะ นี่ครับผมโอ๊ย แทนที่มันจะเป็นการแบบว่าดูดเข้ามาต่อยนะผม มันกลับกลายเป็นการพุ่งเข้าไปต่อยเองเลย เหมือนกับ Red Hot Chili Pepper ต้ม อย่างเงี้ยอะไรแบบผม แต่ผมว่าระยะใกล้มันก็ดีกว่านะ แต่ประเด็นก็คือ แบบว่ามันแบบโคตร OP เลยอะ The Hand ตอนนี้โคตร OP อะผม คือตอนเนี้ยผมว่านะ มัน OP กว่า Crazy Diamond ก็แน่ Crazy Diamond มันกากนะผม เป็น Stand Crazy Diamond เป็น Stand ที่กากที่สุดใน Diamond is Unbreakable แต่เจ้าตัวก็เอามาใช้ได้แบบถูกวิธีนะผมโจสุเกะเรา ยังไง ไอคนที่มองว่า The Hand แม่งกากว่ะเปลี่ยนความคิดเดี๋ยวนี้เลย แต่ก็ไม่ว่าอะไรหรอกครับผม เพราะว่า ความชอบส่วนตัวคุณนะเนาะ นี่โจสเกะตายปูนนี่แหละผม โจสเกะปะทะโอคุยาสึก็เป็นแบบนี้แหละ ถ้าเกิดโอคุยาสึฉลาด แล้วผมก็เป็นแบบนี้ เรียบร้อย ลบล่างต้นแม่งเหลือก็ Stand ความ make sense อยู่ไหน นะ แล้วก็ถ้าเกิดมัน เกิดในตรงนี้ โอ๊ยโอ๊ยไม่ใช่ไม่ใช่ดึงมันเข้ามาสิ ไม่ใช่เอาไม่ใช่ โอ้ ไป นี่ไง มันไม่กันเว้ย ทีนี้ไม่กันเหรอไม่กันเหรอทีเงี้ยฮะ เป็นยังไงล่ะ เอ้ย เนี่ยแหละครับผม แต่ Bad Company แม่งยิ่งกว่านี้อีกนะ Bad Company คือโคตรโกง OP เหี้ยๆนะผม คือ Bad Company แม่ง ผมสังเกตในการ์ตูนด้วยนะ เวลาโจสเกะต่อยตัว Bad Company เองอะ คือตัวเจ้าของอะก็คือ เคโจเนี่ยแม่งไม่เป็นอะไรเลยนะผมก็คือ พี่แกแบบ เหมือนมีกำลังรบแบบของจริงส่วนตัวไม่ใช่ Stand ดูเหมือนไม่ใช่ Stand เลยอะนะครับผม คือแบบ แบบโหโคตรโกงอ่ะผมว่าถ้าเกิดมาสู้กับ The Hand อ่ะ The Hand เป็นแต่ระยะใกล้ถูกไหม ก็นั่นก็หมายความว่า The Hand เนี่ยสามารถแบบว่าเข้าใกล้ Red Company ได้ แต่ก็ไม่สามารถ ก็สามารถ เอาดึงร่างของเคโจมาได้ แต่ก็ไม่ได้มีความเร็วมากอะไรขนาดนั้น แต่ก็อาจจะสามารถลบกระสุนได้ แค่อาจจะสามารถเพราะมันอาจจะยิงเป้ามึงหรืออาจจะยิงขามึงให้มึงเดินไม่ได้ แล้วจากนั้น ก็ ปิดฉากด้วย missile เหนื่อยชิบหาย โอ้ยเหี้ย นะผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนผมสวัสดีครับ ไอ้เหี้ยวันนี้กูลงคลิปหลายคลิปมาก ส่วนในคลิปล่าสุดแม่งก็ลงโคตรนาน